สาลายคืออะไรอะคะสาลายคืออะไร สาลายก็คือ ทำไมไม่เปิด สาลายก็คือ เฮ้ย ไอจะ search ให้ทุกคนนะทำไมมันไม่ได้ สาหร่ายก็คือพืชชั้นต่ำไม่มีส่วนที่เป็นรากลำต้นและใบที่แท้จริง <laughs> สาหร่าย <laughs> สาหร่ายก็คือ ใช่ไหมทุกคนรู้จักไหม มินมินบอกสาหร่ายอ๋อมินมินบอกแล้วเหรอ <laughs> มันก็คือคำว่าสลายค่ะ แต่ว่า ร้องด้วยโน้ตที่ออกมาเป็นคำว่าสาลาย ก็เลยครูก็เลยเขียนให้ทุกคนเข้าใจว่ามันต้องร้องแบบนี้นะ เหมือนโน้ตนั้นมันยากค่ะ เหมือนทุกคนไม่ค่อยเก็ตว่า สาลายมันร้องยังไงค่ะ ทุกคนเก็ตปะที่แก้วเล่าอะ คือมันต้องร้องคำว่า สิ่งที่ทุกคนเข้าใจค่ะ คือคำว่าไม่สลาย ไม่สลายใช่ไหม แต่ที่จริงมันต้องไม่สลาย แล้วทีนี้ทุกคนไม่เข้าใจว่ามันสลาย ครูก็เลยเขียนเป็นคำนั้นให้ ไม่สลาย เสียงไฮโนใช่ไหมไม่หายเท่าไหร่ค่ะ พี่แก้วอยู่ไหนคะ อยู่ในใจหนูหรือเปล่า ไม่รู้ค่ะ หนูให้พี่อยู่เปล่า พี่แก้วพับโทรศัพท์ <laughs> พับโทรศัพท์เครื่องนี้เหรอ พูดถึงตอนถ่าย MV หน่อยใช่ไหมคะ ที่จริง MV มันมีอะไรมากกว่าที่ทุกคนคิดนะคะ ทุกคนต้องรอไปติดตาม MV แต่ว่า ไม่มีอะไรค่ะ ไม่อยากบ่น <laughs> ไม่อยากบ่นค่ะ เพราะว่ามีคนบ่นไปเยอะแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าอย่าบ่นเลยดีกว่า ทุกคนก็บ่นแทนไปหมดแล้วนะ MV มาวันไหนไม่รู้เลยค่ะ จริงๆแอบคิดว่าน่าควรจะมาเร็วกว่านี้นะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ไม่มีอะไร แล้ว ก็รู้สึกว่า ปล่อยวันละคู่ก็เยอะแล้วอันนี้ นั่นแหละค่ะ ไม่บ่นดีกว่า โมบอกเป็นโพซ้ายอะค่ะ จริงๆของเราคอมบรีฟมาว่าเป็นพี่คู่พี่น้องค่ะ แบบว่าแก้วรู้สึกว่า คือเอาจริงๆความว่าคู่จิ้นมันก็แล้วแต่คนจะชอบนะคนจะแบบคิดจินตนาการว่ามันเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของเราคือเขาบรีฟมาว่าเป็นพี่น้องเป็นคู่พี่น้องกัน แล้วถ้าเต้นดีอะหน่อยอะคะ ก็ ปกติเพลงที่ผ่านมาด้วยความที่เราแบบเป็นเพลงของญี่ปุ่นมาทำใช่ไหมคะ ถ้าเต้นมันก็จะแบบว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น signature ของทางญี่ปุ่น แล้วก็แบบเขาเรียกค่อนข้างมี step ที่คล้ายๆเดิมอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่เพลงนี้พอเป็น original ของเราคุณครูก็พยายามคิดท่าให้มันแบบ มีความเป็น international มากขึ้นแบบว่ามีท่าที่เราไม่แบบ ต้องใช้ร่างกายในอีกแบบหนึ่งเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้คิดว่าก็เป็นอะไรที่ แปลกใหม่แล้วก็แฟนๆก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าพวกเราเต้นแบบนี้อะไรอย่างงี้ มีรำไทยเหรอไม่มีค่ะ <laughs> พี่โมบอกว่าเป็นหลัวพี่แก้วก็ด้วยความที่โมบายอ่ะจะได้ชุดแบบความ center ใช่ไหมคะเขาก็จะได้ชุดเยอะของเขา ชุดแบบ เป็นแจ็คเก็ตตัวใหญ่ๆ มีหมวก มีสร้อยเยอะๆอะไรเงี้ย แล้วเขาตัวสูงกว่า <laughs> โมบายตัวสูงกว่า แล้วเวลาถ่ายด้วยกันแก้วก็จะแบบตัวเล็กกว่า ที่จริงมีตอนกระโดดขี่หลังกันด้วยนะ แบบ ช็อต ตอนที่ถ่ายอัน ทุกคน ยังคุยไม่ได้ครับ ที่จริงอ่ะครูเอนัดคุย เอ้ยไม่บอกดีกว่า ห้องดำไม่เอ้ยยังไม่ได้บ่นอะไรเลยค่ะ <laughs> ยังไม่ได้บ่นอยู่หนูยังไม่ได้บ่นอะไรเลยนะคะ อย่าโทรอย่าว่าหนูเลยนะคะ <laughs> หนูยังไม่ได้บ่นค่ะ ชอบแก้วเวลาไม่แต่งหน้า อันนี้แต่งแต่อันนี้แต่งนะคะ <laughs> อันนี้แต่งแล้วชอบไหมคะ นึกว่าอะไรตัวเองดัง หรือเปล่าตอนถ่ายกับพี่โม คือมันไม่ได้เขินแบบว่าเขินกันนะ มันจะเขินด้วยความแบบ คือคนดูอยู่เยอะใช่ไหมคะ คือเวลาปกติเราเล่นกันมันก็คือเราเล่นกันแบบไม่คิดอะไรใช่ปะ แต่ว่าพอแบบเราต้องเล่นต่อหน้าคนเยอะๆที่เขาแบบคาดหวังให้มันได้ภาพสวยๆแล้วก็ แบบเราไม่รู้จะทำอะไรอ่ะแบบ เราเหมือนก็เหมือนจะเขินนิดนึง <laughs> พอเราก็เหมือนจะเขินนิดนึงแล้วมันต้องแบบเฮ้ยทำอะไรกันดีวะ แบบ ด้วยความที่เขาเปิดเพลงบิวใช่ปะ ลองคิดถึงหนูสักครั้ง ถ้าพี่ยังไม่มีใครแล้วเราก็ต้องแบบ ตามจังหวะเพลงด้วยแล้วก็ โมทำอะไรกันเดียก็มีแบบจับมือกันกระโดดขี่หลังเอ๊ะทำท่า <laughs> อย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยเขินด้วยความที่แบบ เราจะทำอะไรกันดีวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มันไม่ได้เขินกันเองเวลาสบตาหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ <laughs> พี่แก้วใส่กระโปรงค่ะ น้องวัวบอกให้อารมณ์หลัวค่ะ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ คือแบบพอเพลงขึ้นมันก็เขินแล้วอะเขา ไหนบอกไม่เขินไงวะ พอเพลงขึ้นมันก็มีความรู้สึกแบบ ทำอะไรดีนะทำอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ดูคู่อื่นเลยค่ะเหมือนจะได้ดูคู่มินมิน ไม่เอาทุกคนหรอกไปรอดูเองดีกว่า ตลกเหรอตลกตรงไหนไม่เห็นตลกเลยนี่จริงจังนะคะ ตัวเอง <laughs> ไม่เขินนะไม่เขิน <laughs> ไม่เขินไม่เขิน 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 ไม่เขิน ลองคิดถึงพี่สักครั้งถ้าหนูยังไม่มีใคร มินมินกับใครอ่ะจริงๆทุกคนน่าจะรู้แล้วเนอะใครคู่ใครมินมินคู่กับเจน ใช้บีดีอะที่ปัดผมใช่ไหมมันคือมันเขาแบบก็ให้ถ่ายนานเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ตัดมาเป็นช็อต <laughs> มาเป็นช็อตมาเป็นช็อตที่สั้นมากๆแบบ slow ซะแบบว่าที่จริงปัดผมไปแค่แป๊บเดียวแหละแต่ว่าเขา slow ให้มันรู้สึกว่านานนิดนึง ขอสักมุกหน่อยค่ะมุกอะไรคะ แก้วได้ทำผมแบบนี้ด้วย แต่ว่าทำเองไม่ได้อะ มันต้องแบบ ยังทำเองไม่ได้แต่ว่าอยากทำอยู่นะ ถ่ายทั้งเพลงเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ <laughs> ตั้งแต่ต้นเพลงถ่ายนั้นมาคิดดูเล่นกันอยู่อย่างนั้นแบบประมาณจบเพลงก็3-4 นาทีใช่ปะมันก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งอะแล้วแบบ มันก็ไม่มีท่าทำแล้วเนาะบางทีแบบว่าเราก็เล่นกันแบบเอ๊ะกอดกันจากข้างหลังไหมหรือว่าโมกอดจากข้างหลังหรือแก้วกอดจากข้างหลังมีกระโดดมีซบกันมีอะไรอย่างเงี้ยบ้างแต่แบบ สุดท้ายเขาตัดมาสั้นมากจึ๊ก พี่แก้วชอบ type ไหนอะคะจริงๆก็ type B นั่นแหละคือเหมือนกับว่า มันรู้สึกได้ feeling ที่สุดปะเอ้ย type C ทำอะไรอะจำไม่ได้ type C คือทำอะไร type A คืออันนี้ รู้สึกว่ามันธรรมดาไปหน่อย มันไม่ค่อยมี feeling เท่าไหร่ คู่อื่นไม่ได้ดูค่ะ ไม่ได้ดูค่ะ กระพริบหนึ่งครั้ง เออใช่ค่ะ มันสั้นมากค่ะ ใช่มีของคอ ก็ทำหมด ยกเว้น ก็ทำหมดทำหมด มีแค่บีที่สบตากัน ใครขี่หลังใครอะคะแก้ว <laughs> แก้วต้องขี่โมดิเพราะว่าแก้วแบกโมไม่ไหว คลาสร้องเพลงเป็นไง สนุกดีค่ะ สนุกดี จริงๆพอแบบได้มาเรียนแบบว่า ออนไลน์อย่างเงี้ยมันก็มีความเขินกันบ้างเหมือนกันนะอย่างสมมติเต้นใช่ไหมคะเราเรียนพร้อมกันรุ่นหนึ่งรุ่นสองอะไรอย่างงี้แล้วพอจบคลาสครูก็จะให้เต้นให้ดูแบบทีละสองสามคนอย่างเงี้ยแล้วมันก็เขินเหมือนกันนะที่ต้องเต้นแบบให้ในกล้องอะไรอย่างงี้แล้วถ้าเรียนร้องเพลงอย่างเงี้ยก็คือเขาจะให้ร้องทีละคน มันก็เขินเพื่อนเหมือนกันที่เพื่อนต้องแบบใส่หูฟังฟังเสียงเราแบบจ๋าๆเออมันก็ค่อนข้างเขินนิดนึง คลาสเต้นเมื่อวานเป็นไงอะคะเมื่อวานเป็นเพลงที่ มันเร็วมากเพลงมันเร็วมากแล้วก็เป็นสไตล์ที่แบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อะไรเงี้ยละพอมันเร็วด้วยก็เต้นไม่ค่อยทันเท่าไหร่ก็ ต้องซ้อมอีกค่ะไม่งั้นก็จะเต้นไม่ทัน